One News ตรงไปตรงมา
ส่วนวันนี้ที่ตึกแกรมมี่ถนนอโศกมนตรีนี่นะคะ ใครถ้ามาตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ครับ
ยาวไปจนถึง 4-5 โมงเย็น
ฮะ
จะงงเลยค่ะ เพราะว่าจะมีแถวพนักงานเนี่ยยาวเหยียดค่ะ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตั้งแต่บนตึกนี่ยาวไปจนถึงหน้าถนนนะ
ครับ
ครับ
ไปจนถึงสุดถนนเลยทีเดียวค่ะเขาเข้าแถวกันกับพนักงาน
โอ้โห ฮะ
ตอนแรกนึกว่ามีซูเปอร์สตาร์มา
รอกันอยู่ 2-3 ชั่วโมง ใช่
ครับ
ครับ
ยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์ค่ะเพราะว่าคุณ
ครับผม
ครับ
ไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ประธานกรรมการบริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชน มาแจกแต๊ะเอียให้แก่พนักงานบริษัทแกรมมี่เนื่องในวันตรุษจีนนี่แหละค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
สองแถวนะยาวไปถึงนู่นนะคะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ถึงถนนเลยทีเดียวนะคะ
คือ
ครับ
ใครเป็นใครก็ดูกันเลยค่ะ
แกรมมี่ ตึกแกรมมี่ที่ถนนอโศกเราเนี่ยเป็นตึกทรงสูง
ครับ
ค่ะ
40 กว่าชั้น
เออ
ใช่
ไม่เคยเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้นี่มากันเลยค่ะ
<laughs>
ไม่รู้อยู่ชั้นไหนชั้นไหนนะคะ มารอคิวกันอย่างนี้แหละค่ะ
นี่ นี่เป็นครั้งแรกที่เจอกันทางราบ
เอ้ยนี่มีฝ่ายข่าวหลายคนเหมือนกันนะ
อา
ครับ
ตอนทำงานไม่ค่อยเห็นหน้า
ใช่ครับ ครับ
โอ้แต่มารออั่งเปานี่นะมาแล้วนี่ลงมาแล้วค่ะ
ครับนี่ ลงลิฟต์มาแล้วอากู
ค่ะคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมก็ถือนี่แหละค่ะซองแดงๆมาแจกให้แก่พนักงานนะคะ
ครับ
ยืนแจกจนขาแข็งเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณไพบูลย์นี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณก็อวยพรให้พนักงานทุกคนเฮงๆรวยๆตั้งใจทำงานเพื่อที่จะนำพาบริษัทก้าวหน้าต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
พนักงานก็ดีใจค่ะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ ที่ได้รับแต๊ะเอียจากคุณไพบูลย์ดำรงชัย
ครับ
ครับ
ธรรม และก็คือง่ายๆเนี่ยนะคะ ได้ใกล้ชิดผู้บริหารระดับสูง นี่ถือว่าใกล้ชิดนะ
ครับ
รับจากมือเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ใช่
นะคะ
ฮะเป็นธรรมเนียมของชาวจีนนะครับวันขึ้นปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอาซองสีแดงๆข้างในก็มีเงินของขวัญเรียกว่า
ค่ะ นี่บรรยากาศ
อ้าวนั่น
อั่งเปา
ตอนนี้ได้เห็นคุณอาร์ตพนิษฐ์นาถนะคะ
นี่คุณอาร์ต พนิษฐ์นาถเนี่ย
รับซองสุดท้ายค่ะ
โอ้โห
นี่อ้าวมีแถมด้วยมีแถมด้วยแจกต่อนี่เห็นไหมคะ
ครับ
ในมือนี่นะคะ มีเติมมาเรื่อยๆ
ครับ
มีซองแดงๆเติมมาเรื่อยๆเลยนะคะ
อ๋อ
นี่
แต่ว่าก็มีซองสุดท้ายนี่แจกจนขึ้นรถกลับบ้านเลยอะค่ะ
ครับ จนเย็นเลยฮะ
นี่ ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าบรรยากาศที่ตึกแกรมมี่ทุกเทศกาลตรุษจีนจะมีแบบนี้ทุกปีค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
นะคะ ปีนี้ก็คึกคักกัน
เดี๋ยว ลองฟังเสียงเพื่อนๆพนักงานของเราหน่อยไหมฮะที่ได้ซองอั่งเปาจากอากูนะฮะ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ คุณไพบูลย์แจกทุกปีก็ดีใจค่ะ
ขอให้ช่องวันนะคะ เจริญเจริญแล้วก็เฮงๆยิ่งขึ้นไปค่ะ อยู่กับเมืองไทยไปนานๆนะคะ
คือซองเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ คือซองนี้คือของคนอื่นๆที่ได้ ของอาร์ตเนี่ยเป็นซองสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ซึ่งรู้สึก special มาก รู้สึกว่าเป็นกำลังใจอ่ะเป็นขวัญและกำลังใจให้คนทำงานนะคะ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าได้อั่งเปาได้ซองจากมหาเศรษฐีแบบนี้
ครับ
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 เราก็จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมากขึ้นค่ะ
โอ้โห วันนี้ยิ่งเป็นความเจริญของเราเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ได้ของอากูด้วยของพี่ต้านรากรด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ของดิฉันจะซองเปล่าเปิดดูแล้วยัง
จริงหรือเปล่าฮะนี่ผมเก็บไว้ในใจผมเลยนะฮะเนี่ย
เออผมเก็บเหมือนกันไว้ในใจเลยเนี่ย ครับ
One News ตรงไปตรงมา